พระพุทธเจ้าเราที่สอนพวกเราทุกวันทุกวันเนี่ยเอาเรื่องเก่าๆของคนที่มีเป็นมาในโลกกันแหละมาสอนพวกเราอยู่ทุกวันไม่ใช่เรื่องใหม่ เรื่องเก่าๆมาสอน คำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีในตำราต่างๆเอาเรื่องของคนรุ่นเก่าๆที่ผ่านมาในอดีตมา เขียนเอาไว้ ท่านมีพยานอันโดดเด่นที่พระพุทธเจ้าจะหาใครเสมอเหมือน ว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นคนเป็นอย่างไร เป็นสุขอย่างไรเป็นทุกข์อย่างไร บาปกรรม อะไรบ้างท่านรู้จักหมดพระพุทธเจ้า ก็เรื่องของคนเก่าๆน่ะมาเขียนตามตำรา ให้คนศึกษาว่าคนทำดี เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เมื่อเขามรณภาพไปสู่สุคติสวรรค์เป็นอย่างนี้ เมื่อหากว่ามาเกิดในมนุษย์ในพระพุทธศาสนาแล้วก็มีดวงตาเห็นธรรมอย่างนี้อย่างนี้ท่านก็เขียนตำราเอาไว้ นี่ บุคคลที่ทำบาปทำกรรมมาไว้ก็ เมื่อตายไปเป็นไปสู่อบายภูมิอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์กับเป็นมนุษย์ที่วิบัติไม่สมประกอบรูปร่างกลางตัวเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็เขียนเอาไว้ตำราทั้งหมด คนอายุยาวอายุสั้นก็เขียนไว้หมดว่าเป็นกรรมต่อเนื่องกันมาอย่างไรบ้าง ในเรื่องเก่าๆเนี่ยพระพุทธเจ้าเขียนตำรามาหรือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องของบุคคลนะส่วนใหญ่ เรื่องของคนทั้งนั้นคนทำดีก็เขียนในตำราคนทำไม่ดีก็เขียนไว้ในตำรา เมื่อเขียนไปแล้วให้คนที่เรามีชีวิตอยู่ในศึกษา ว่า เราต้องการ ดีแล้วต้องการไม่ดี ถ้าเราต้องการดีเราต้องทำแบบคนดี ตัวอย่างทำอย่างนี้อย่างนี้เราทำตามแบบอย่างของคนดีนั่นเอง แต่ลักษณะคนที่ทำชั่วทำยังไงบ้างแล้วก็อ่านลองทำอย่างนี้อย่างนี้ไม่ดีแล้วก็ พยายามหลีกเลี่ยงซะ ไม่ทำตามคนที่ไม่ดี นี่ก็ว่าพูดกันง่ายๆว่า ประพฤติชั่วทำดีเราเลือกเส้นเอาตัวนี้เลย ที่เราอ่านตำราอยู่เสมอๆว่า สัพพะสาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสู้ปสัมปดา บำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปานัง การบำเพ็ญกุศลหรือทำบำเพ็ญจิตให้มีความผ่องแผ้วหรือเลื่อมใสหรือผ่องใสลักษณะนี้ ในสามหลักเนี่ยเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ผ่านมาในอดีต คำสอนเนี่ยเป็นหลักคำสอนที่ตายตัว ตายตัว ในการขยายความออกมาก็ว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงเนี่ย เราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะไม่ทำบาปทั้งปวงได้ เราต้องรู้จักบาปซะก่อนต้องศึกษาวิธีว่าการทำบาปทำอย่างไร การทำลักษณะมีทำสามประเภท เรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมทางไม่ดีคือบาปทำกันอย่างไรบ้าง ทำทางกายทำอย่างไรทำทางวาจาทำอย่างไรการนึกคิดทางใจคิดอย่างไร นี่ว่ากรรมที่ไม่ดี เมื่อหากว่าเราศึกษาได้แล้วก็ต้องมา ดูผลที่ได้รับ ถ้าคนทำบาปทำกรรมไม่ดีอย่างนี้ผลเป็นยังไงบ้างก็ต้องดูผลอีกครั้งหนึ่ง เพื่อว่าเราจะได้มาปรับปรุงตัวเองให้เป็น ผู้ที่ว่า รู้จักวิธีการหลีกเลี่ยงคือบำเพ็ญกุศล ถ้าเราไม่ หลีกเลี่ยงไปแต่เรา ไม่มาเป็นกุศลต่อมันก็ไม่ได้เลยมันก็ว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง ถ้าไม่ทำบาปทั้งปวงก็จริง แต่เราการบำเพ็ญกุศลเนี่ยเราบำเพ็ญหรือยัง ถ้าได้ไม่บำเพ็ญกุศล มันก็เท่าเดิมขาดทุนเท่าเดิมนั่นแหละก็อยู่เดิมนั่นแหละ ไม่กำไรไม่มี การไม่ทำบาปก็ต้องว่า ต้องมาเป็นกุศลต่อไป มันจึงจะมีผลอะไรเกิดขึ้นกับเรา นี่ก็ว่าการศึกษาธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าต้องศึกษาให้ถึงขีด ให้ลึกให้ละเอียดมากๆแต่เอาผิวเผินมาว่ากันแค่นี้มันไม่พอ คำสอนพระพุทธเจ้ามันละเอียดอ่อนมาก ไม่ว่าศึกษาแต่ว่าศึกษาเรื่องตัวเองเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าให้รู้จักตน เมื่อศึกษาเรื่องบาปบุญคุณโทษสิ่งภายนอกแล้วก็ตาม แล้วก็มาดูบาปบุญคุณโทษที่เกิดขึ้นกับตัวเองมีอะไรบ้าง เมื่อรู้จักแล้วก็พยายามปรับปรุงตัวเองให้ไปอยู่ในขอบข่ายในทางที่ดีนี่คือส่วนที่เราต้องการ ถ้าศึกษาไปแล้วถ้าไม่มีการปรับปรุงตัวเองในทางที่ดีได้มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เหมือนกันกับบุคคลที่รู้จักศีล เราก็รู้จักศีลกันมานานตัวอย่างศีลห้าเนี่ยศีลห้าตัวปานาทินนากัมเมมุสาสุราเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ ว่าเป็นอะไรบ้าง ถึงรู้กันเว้นแล้วก็ตามแต่ถ้าเราไม่เว้นเองอ่ะ ก็ไม่ดีขึ้นอีกแหละ รู้อยู่พูดได้อยู่แต่เราไม่เว้น ทำตามที่เราชอบใจอยู่เรื่อยๆเนี่ยเรื่องของศีลก็รู้ๆกันอยู่ นั่นคือการปฏิบัติการปฏิบัติส่วนมากเราจะมานึกถึงคำว่าปฏิบัติหมายถึงว่านึกคำบริกรรมพุทโธพุทโธหรือสัมมา Arahant สัมมา Arahant เราเอาส่วนนี้สูงไปหน่อย ทำไมปฏิบัติเรื่อง พื้นฐานธรรมดาคือปฏิบัติตนปฏิบัติศีลธรรมดาธรรมดาเนี่ยทำไมไม่ปฏิบัติเรา นี่คือปฏิบัติเกินขอบเขตไป มันสูงไปหน่อยคือเรียนรัดเกินไป การปฏิบัติตนไม่ใช่ปฏิบัติ เอาถึงขนาดนั้นหรอกเอาแค่พื้นฐานธรรมดาธรรมดาเนี่ย ให้เราอยู่ในสังคมที่ว่าตนเตือนตนด้วยตนเอง เนี่ยขณะการปฏิบัติ เข้ามาตนเตือนตนด้วยตนเองไม่ต้องเตือนอย่างไร หมายว่าเตือนตัวเองว่าสิ่งใดที่ไม่เหมาะไม่ควรในสิ่งที่ เป็นอกุศลต่างๆเราก็ต้องสอนตนเตือนตนอยู่เสมอๆคือไม่ ไปลุ่มหลง ในสิ่งเหล่านั้นไม่ เกิดความยินดีพอใจกับสิ่งเหล่านั้นขึ้นนี่คือว่าการสอนตัวเอง นี่ว่าตนเตือนตนหมายถึงคนตนสอนตัวนั่นเอง เนี่ยคนจะสอนตัวเองได้หรือ ต่างๆที่ว่ามาเนี่ยคนต้องมีอุบายปัญญาในส่วนตัว จึงสอนตัวเองได้ ถ้าคนปัญญาไม่มีส่วนตัวแล้วเนี่ยสอนตัวเองลำบาก เนี่ยปัญญาสอนตนที่ว่าเนี่ยเอามาจากไหน ปัญญาสอนตนทุกวันเนี่ยไม่จำเป็นจะเอามาจากที่อื่นมันมีธรรมชาติทุกคนอยู่แล้ว ปัญญาที่สอนง่ายๆง่ายๆเนี่ย ปัญญาตัวนี้เป็นธรรมชาติของคนที่มีอยู่ในโลกนี้ ทุกคนเกิดมาในโลกนี้ปัญญาที่ว่ามาขั้นพื้นฐานไม่จำเป็นจะทำสมาธิมันก็มีอยู่อย่างนี้ คนจะนับถือศาสนาพุทธก็มีปัญญาอย่างนี้ คนนับถือศาสนาคริสต์อิสลามก็มีอยู่อย่างนี้หรือคนอื่นใดไม่นับถือศาสนาอะไรก็มีอยู่อย่างนี้นี่ปัญญาตัวขั้นพื้นฐานมีอยู่ แต่ว่าตัวสำคัญว่าการมาพิจารณา ในจิตสำนึกเรา จะเลือกเฟ้นว่าความดีความชั่วนั่นเองอ่ะ นี่เราจะสอนตัวเองอย่างไรบ้างนี่เอง ให้เราเตือนเราเราสอนเรา เนี่ยปัญญาที่เรามีอยู่เอามาสอนเราให้ได้ คือสอนให้ รู้จักทุกโทษภัยต่างๆที่เราจะรับกันอยู่ทุกวันทุกวันนี้ในชาตินี้ หรือภพหน้าชาติหน้าต่อไปเราก็ต้องสอน ให้สอนตัวเองว่าใจเรามีความเชื่อมั่นไหมว่าการเกิดในภพหน้าชาติหน้ามีจริงไหม การเกิดใหม่นี่มีจริงไหม หรือตายไปแล้วก็สาบสูญไปไม่ต้องเกิดอีก นี่ก็หลายคนมีอย่างนี้ สิ่งที่ผ่านมานี่ไม่ใช่เรื่องใหม่เรื่องเก่าๆในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็ อธิบายไปชัดเจนว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องมามีมาประจำโลก ที่ว่าตายไปไม่ได้เกิดตายไปได้สูญที่ว่ามาเนี่ย แต่ยังคำว่าตายไปแล้วสูญมันสูญจริงไหมสูญจริงแต่มันสูญบางส่วน ตายแล้วเกิดเกิดบางส่วน คำว่าตายแล้วสูญคืออะไร ส่วนนี้มันสูญ คือรูปร่างกลางตัวคือธาตุสี่เราเนี่ยแหละ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเนี่ย เมื่อระยะจิตออกจากร่างไปแล้วมันก็ สูญสลายไป เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟไปตามธรรมชาติของมันนี่คือว่าสูญคือตายไม่ได้เกิดคือธาตุขันธ์ตัวนี้ตายไม่ได้เกิดอีก จะเอากระดูกคนที่เผาไปแล้วมาเสกสรร ปั้นตัวให้เป็นคนเป็นสัตว์อีกเลยไม่ได้เลย นี่คือสูญไป แต่ส่วนตายได้เกิดคืออะไรทีนี้ หมายถึงว่าจิต คือใจเรานี่แหละ เมื่อตายไปแล้วมันมีการเกิดใหม่ได้ เข้ามาเกิดมันจะก่อเป็นภพเป็นชาติขึ้นมาเหมือนเรานั่งทุกวันทุกวันเนี่ยคือว่าเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาตามบุญตามกุศลนั่นแหละ นี่เข้ามาตายได้เกิดเพราะจิตเราเนี่ยมันตายไม่เป็นตามหลักก็ตายไม่เป็น ป่าช้าจิตไม่มี เข้ามาเกิดว่าตายมันจะเอาภพเอาธาตุสี่เป็นตัวประกอบเป็นหลักที่แยกแยกกันไปเท่านั้นเองแท้จริงตายไปแล้ว แค่ตายไปก็ไม่ใช่ว่าคำสมมุติพูดกัน ส่วนจิตเราตายไม่เป็นป่าช้าไม่มี เนี่ยใจเรา ทีนี้คนเราเกิดมาทุกวันเนี่ยมันต้องมาเกิดนะ มาเกิดใหม่ได้ นี่การเกิดใหม่เนี่ยเกิดตามอะไรเนี่ยเกิดตามบุญตามกรรมที่เราก่อไว้ในอดีต ตัวอย่างที่เราเกิดทุกวันทุกวันก็เกิดตามบุญกรรมในอดีต การเกิดของคนในอดีตจนถึงปัจจุบันเกิดมาจึงไม่เท่าเทียมกันไม่เหมือนกัน ฐานะของคนก็ไม่เหมือนกันรูปร่างกลางตัวก็ไม่เหมือนกันตลอดเรื่องสติปัญญาความฉลาดเฉียบแหลมก็ไม่เหมือนกัน ความร่ำรวยทุกข์จนก็ไม่เหมือนกันก็เพราะกรรมที่สร้างมาในอดีตนั่นแหละเป็นตัวกำหนด เป็นฐานเป็นตัวส่งให้เกิดผลในรับในชาตินี้ ถ้าในชาตินี้ถ้าเรา ทำอะไรไม่สม่ำเสมอกันมันก็ไม่สม่ำเสมอกันเห็นว่าฐานะของมนุษย์ที่เกิดมากับโลกนี้ไม่สม่ำเสมอกันเพราะกรรมของการกระทำนั่นเอง เราศึกษา หาความจริงมาพูดกัน คือศึกษาให้ยอมรับความจริงว่ากรรมมีจริงไหม ถ้าเราเชื่อกรรมแล้วเนี่ยนั่นแหละเราจะหาวิธีการแก้ การที่จะ ลบล้างกรรมชั่วได้ ต้องเชื่อกรรมไว้ก่อน มีการสอนตนให้เชื่อกรรม กรรมหมายถึงการกระทำนั่นเอง กระทำทางกายทางวาจาตลอดความนึกคิดทางใจ แต่การนึกคิดทางใจเป็นกรรมที่ละเอียดอ่อน จะมาแก้กันหยาบไม่ได้ต้องเอาปัญญาขั้นละเอียดอ่อนจริงๆจึงจะสอนตัวเองได้ นี่คือกรรมขั้นละเอียดเป็นอย่างนั้น ส่วนพื้นฐานธรรมดาธรรมดาคือกรรมที่ธรรมดาที่เราทำกันอยู่เนี่ยเป็นพื้นฐานธรรมดาเอาปัญญาธรรมดาเราสอนตัวเองได้เลย เนี่ยปัญญาที่ว่ามาเนี่ยเป็นปัญญาทุกคนมีอยู่ เพียงว่าเราแต่ก่อนมาเนี่ยเราไม่ได้ปรับปรุงปัญญาตัวเอง จึงไม่ได้ ว่าปัญญาเราเกิด จึงไปภาวนาภาวนาหรือปฏิบัติเอาขั้นธรรมะขั้นสูงเอาทำสมาธิ ทำสมาธิอยู่นั่นแหละ ส่วนปฏิบัติขั้นพื้นฐานธรรมดาคือปฏิบัติตัวเองให้เหมาะสมอยู่ในสังคมนี้สบายๆให้คนอื่นยอมรับเราว่าเราเป็นคนดีเนี่ย เราปฏิบัติแค่นี้มันก็ใช้ได้สำหรับฆราวาสเรา ส่วนธรรมะขั้นสูงๆก็อีกรูปแบบหนึ่ง สำหรับที่บุคคลที่มีความสามารถมีสติปัญญาที่ดีมากกว่านี้ก็สอนตัวเองได้เลย มันก็ว่าการภาวนาปฏิบัติทั้งหมดแต่ว่าเริ่มต้นก็ดีอันดับกลางก็ดีหรือละเอียดสูงสุดก็ดี ในความหมายที่ว่าภาวนานั้นหมายถึงว่าเป็นอุบายสอนตน อยู่ตรงนี้ เป็นหลักสอนตนทั้งนั้นเลย ท่านว่าอบรมธรรมะปฏิบัติ อบรมเขาอบรมคำเดียวนาทีความหมายได้ชัดเจนว่าอบรมลักษณะอบรมอย่างไร ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเราก็ว่า เห็นลูกคนใดคนหนึ่งที่ไม่ดีไม่งามเกิดขึ้น เราก็ชอบมักพูดอยู่เสมอๆว่าเด็กคนนี้มันขาดการอบรมจากพ่อจากแม่ เขาอบรมหมายถึงว่าเป็นคำสั่งสอนหรือพ่อแม่สั่งสอนลูกนั่นเอง ในทางโลกพ่อแม่สั่งสอนลูกมาอบรมลูกนั่นเอง อบรมหมายถึงการสั่งสอนนั้นการตักเตือนนั่นเอง อันนี้ก็ว่าอบรมทางธรรมะหมายถึงว่าปัญญาก็เป็นพ่อเป็นแม่อบรมหมายถึงปัญญาสอนใจนั่นเอง ไม่ว่าตนเตือนตนด้วยตนเองเอาปัญญาเราสอนเราเอง ลำพังจะให้คนอื่นสอนให้นะมันเป็นส่วนหนึ่งมันเป็นภายนอก เป็นภายนอก เหมือนกับว่า ราชการประจำกับพวกนักการเมืองต่างๆเนี่ย ทางรัฐบาลหรือว่าทางอะไรต่างๆเป็นนักการเมืองที่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยให้กำหนดนโยบายออกมา แล้วก็ให้นัก ราชการประจำปฏิบัติตามหน้าที่ ลักษณะอย่างนั้น อันนี้ขณะเดียวกันที่สอนกันด้วยวันว่าเดี๋ยวนี้เรามารับนโยบายจากครูอาจารย์ ท่านสอนธรรมะให้เรา ครูบาอาจารย์คือพระเนี่ยเป็นนักการเมืองเขาเรียกว่าอย่างนั้นเป็นนักการเมือง คือกำหนดนโยบายการปฏิบัติ เมื่อเรารับฟังในอุบายการปฏิบัติได้แล้วแล้วเรานำอุบายนี้ไปปฏิบัติเฉพาะตัวเอง นี่แล้วว่าตนเป็นตนตนเองเราปฏิบัติกันอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์เทศธรรมะให้แล้วก็จะดีแล้วซึมไปหมดแล้วไม่ต้องไปอธิบัติอะไรเลยอันนั้นไม่ใช่ เราไปปฏิบัติอีกขั้นตอนหนึ่ง อย่างครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าเป็นว่าเป็นเพียงสอนให้เตือนให้เท่านั้นเอง ส่วนการภาวนาปฏิบัติการเตือนตนหน้าที่ของเราเตือนเอง นี่คือว่าผู้ปฏิบัติ ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงขั้นกลางขั้นละเอียดเป็นอย่างนั้น จงพยายามฝึกหรือมีนิสัยอย่างหนึ่งแล้วว่าอุบายสอนเรามีหลายอย่างเป็นธรรมชาติเองอย่างนั้น คนทุกคนเป็นมีลักษณะต้องว่าต้องฝึกตนเองให้มากที่สุด ทุกคนเคยได้เห็นลูกๆหลานๆเราเด็กๆเล็กๆเนี่ยเกิดมายังไม่ถึงขวบเกิดมา3 เดือน4 เดือน5 เดือนเนี่ย เวลามันจะลุกขึ้น นั่งเนี่ยมันช่วยตัวเองอย่างไรบ้าง ทั้งพ่อแม่ก็นั่งดูได้ว่าเด็กกำลังจะอยากนั่ง อยากคลานเนี่ย มันทำตัวเองอย่างไร นี่เราสังเกตเด็กได้เลยนั่นนะครับว่าเด็กนั่นว่ามันอยากพึ่งตัวเอง เวลามันจะลุกมันกระดุกกระดิกทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลานให้มันจะนั่ง มันอยากเดินเนี่ยเดินไปไม่ถึงไหนมันก็ล้มลงมันก็ลุกเดินใหม่ นี่เด็กขณะมันพึ่งตัวเองว่านี่ลักษณะฝึกการพึ่งตัวเองให้ได้ นี่เหมือนกันลักษณะเราฝึกเราฝึกพึ่งตัวเองลักษณะอย่างนี้เดียวกัน อันดับแรกก็ต้องอาศัยพ่อแม่บ้างช่วยพยุงตัวเองบ้าง หรือทางธรรมะก็อาศัยพ่อแม่บ้างช่วย อาศัยครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนไปบ้างอันนี้ก็ส่วนหนึ่งเป็นหลักเสริม หลักจริงๆก็เราพึ่งตัวเองคือว่า อุบายปัญญาเรามีอยู่เนี่ย จะสอนตัวเองได้อย่างไร นี่เนี่ยว่าหลักการสอนตน เพียงจะเพียงนึกคำบริกรรมทำสมาธิจิตสงบเท่านั้นมันก็เท่านั้นเอง ถ้าเราสอนตนตัวเองไม่ได้มันก็ไม่ได้เท่านั้นเองนี่คือหลักปฏิบัติมันอยู่ตรงนี้ คำสอนพระพุทธเจ้าที่มีอยู่ทั้งมากมายก่ายกองเนี่ย ถ้าเราศึกษามาแล้วเนี่ยจะมาปฏิบัติมันต้องเลือกกันนะ คำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าจะ เอาปฏิบัติได้เท่าเทียมกันทั้งหมดไม่ได้ ธรรมะหมวดไหนพอเหมาะสมกับเราเอาธรรมะหมวดนั้นปฏิบัติไปก่อน ไม่ใช่ว่าธรรมะหมวดนี้เป็นธรรมะที่โดดเด่นสูง ภาวนาปฏิบัติไปแล้วจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานละอาสวะกิเลสอันก็จริงแหละ แต่ฐานะของเรายังไม่ถึงจุดนั้น ที่ทำได้เหมือนท่าน อยู่ขั้นพื้นฐานเราทำยังไงบ้างเราก็ต้องเอา อบรมสั่งสอนตักเตือนตัวเองในขั้นพื้นฐานไปนี่ไปเรื่อยๆนี่คือว่ากำลังอินทรีย์เรายังไม่แก่สติปัญญาเรายังไม่พร้อมก็ต้องฝึกปัญญาเราให้มันโดดเด่นขึ้นโดดเด่นขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกับเด็กนักเรียนธรรมดานั่นแหละนักเรียน อนุบาลเขาก็ศึกษาขั้นอนุบาลของเขา เมื่อเขาขั้นผ่านอนุบาลไปแล้วก็ขึ้นป.1 2 3 4 5 6 ไป แล้วก็เรียนต่อเป็นประถมมัธยมไปเรื่อยๆถ้ามันมีพื้นฐานอันดั้งเดิมอะไรแล้วเนี่ยจะไป รู้เรื่องอะไรเรื่อง ขั้นสูงอันที่เขาเรียนกันนั้นรู้ไม่ได้ มันต้องผ่านขั้นเบื้องต้น ในการภาวนาก็เหมือนกันต้องฝึกให้ผ่านขั้นต้นไปก่อน ไม่ใช่ว่าจะไป ข้ามขั้นตอนไปเอาสมาธิอย่างเดียว จิตสงบเป็นสมาธิแล้วปัญญาเกิดขึ้นที่พูดกันบ่อยๆนะมันใช่ไม่ได้ ขนาดปัญญาขั้นพื้นฐานตัวเองยังไม่รู้จักว่าทำอะไรไม่เป็นเลย แต่ไหนจะไปทำปัญญาละเอียดขึ้นได้มันไม่ได้ มีการปัญญาการฝึกปัญญาต้องฝึกในความคิด ส่วนมากเราจะมีความเข้าใจว่าการภาวนาปฏิบัติตรงนี้ว่าการทำสมาธิมันถูกไม่ถูก แต่เรียกว่าการทำสมาธิทำเพื่ออะไร ผมไม่หาอุบายพูดกันทำเพื่ออะไร ทำเพื่อใจมีความสบายเท่านั้นเอง ไม่ใจเกิดความกังวลอะไรต่างๆสิ่งภายนอกให้เกิดความทุกข์ เพื่ออุบายหลบตัวเองนิดหนึ่งเหมือนกับว่ามีความร้อนเกิดขึ้นในขณะนี้เราหลบตัวไปนั่งห้องแอร์ดีไหม เท่านั้นเองทำสมาธิเหมือนกับว่าหลบตัวจากที่ร้อนไปอยู่ห้องแอร์ มีความสะดวกสบายสบายสบายอยู่นั่นแหละ แต่จะลืมจะอยู่ห้องแอร์ได้กี่วันนะ ไม่กี่ชั่วโมงละออกมา ภายนอกอีกก็ถูกอารมณ์ภายนอกอีกถูกแดดถูกฝนอะไรต่างๆนานาต่างๆก็เป็นทุกข์อีก การหลบตัวในห้องแอร์ไม่ใช่ว่าจะอยู่ได้ตลอดไป นี่ก็เหมือนกันการภาวนาปฏิบัติการทำสมาธิเหมือนกับ มีใครหรือบ้างที่ทำสมาธิจิตสงบอยู่นานๆได้เป็นเดือนเป็นปีมันมีไหมมันมีอยู่ไม่ได้ มันต้องออกมา มันต้องถอนออกมา เนี่ยการถอนออกมามันต้องประสบพบเห็นสิ่งที่ภายนอกบ้าง สิ่งที่ว่าอิทธารมณ์ต่างๆอนิจฐารมณ์ต่างๆที่ชอบใจและไม่ชอบใจมันต้องประสบพบเห็น เนี่ย การมี เห็นกันอย่างนี้ต้องเป็นอุบายได้ว่าเราต้องหาวิธีหลบตัวได้อย่างไรบ้าง คือแก้ปัญหาอะไรบ้างได้ เราพยายามฝึกแก้ปัญหาตัวเองให้ได้ ทุกคนที่เกิดขึ้นมาเราเป็นนัก นโยบายว่าสร้างปัญหาแก่ตัวเองอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราสร้างปัญหาให้ตัวเราได้ทำไมเราแก้ปัญหาตัวเราไม่ได้ การแก้ปัญหาคือปัญญาเราจะแก้ได้คนอื่นเพียงบอกให้แก้เฉยๆเท่านั้นเอง แก้ได้ ก็เหมือนกันว่าเรามีลักษณะว่า กินยาเสพติดนะจะเป็นกัญชาก็ดีเป็นฝิ่นก็ดีเฮโรอีนก็ดีต่างๆเนี่ยเมื่อเราติดยาอย่างนี้มาแล้วเนี่ยใครจะแก้ให้เราได้ ครูบาอาจารย์ที่ให้ก็แล้วแต่ทางราชการก็บอกว่าให้ละให้ละเท่านั้นเอง แต่วิธีการละเนี่ยใครจะบอกให้เราละ หน้าที่ของเราต้องเอา สิ่งที่เราเสพติดนั่นแหละที่เนี่ยมาพิจารณาว่าเป็นทุกข์อะไรบ้างเป็นโทษอะไรบ้างเป็นภัยอะไรบ้าง เห็นทุกข์โทษภัยเหล่านี้แล้วนั่นน่ะเราน่าจะละเอง เราเห็นโทษเฉพาะตัว เห็นภัยเฉพาะตัวเราจะละเองได้ ลำพังคนอื่นบอกให้ละนั้นไม่ละหรอก ไม่ละ มันกินต่อไปเสพต่อไป นี่การภาวนาฝึกตัวเองเหมือนกันนะสิ่งต่างๆทั้งหมดที่ว่า ให้ละนะละความโลภนะละความโกรธละความหลงต่างๆที่ว่ามาตำราอันนั้นมันละไว้ง่ายขนาดนั้น มันมีหลักการวิธีการหลายๆอย่างที่จะต้องให้ละได้ คือต้องรู้เหตุ รู้ทุกข์รู้โทษกับสิ่งเหล่านั้นเสียก่อน จึงจะละได้ ก่อนจะรู้สิ่งนั้นได้ต้องมีให้เห็นเสียก่อน ถ้าเห็นของสิ่งใดจึงจะรู้วิธีการละ เนี่ยปัญหาต่างๆต้องรู้เห็นเสียก่อนจึงแก้ปัญหาตัวเองได้ นี่ปัญหาเรามีทุกคนนะ ที่เราสร้างมาแล้วต้อง ให้ทุกคนพยายามค้นคว้าหาปัญหาตัวเองแล้วก็มาแก้ ไม่ใช่ว่าเห็นแต่ตำรานะเห็นแต่ปัญญาของเราปัญหาตัวนี้ เพียงอ่านตำรามันอ่านทุกคนนั่นแหละ อันนี้เป็นทุกข์นะอันนี้เป็นโทษนะแค่ตำราพูดกันใครก็พูดได้ เรื่องจริงลึกๆมัน เราไม่เห็นเพราะปัญญาเราไม่ได้สร้างขึ้นมา ในการสร้างปัญหาคือสร้างปัญญาขึ้นมาคือปัญญาของเราเนี่ยเพื่อมา หามูลเหตุของปัญหาที่เราสร้างขึ้นมามีอะไรบ้าง นี่คือภาคปฏิบัติขั้นง่ายๆพื้นฐานตัวนี้ ทางโลกก็มีทางธรรมก็มี นี่คือให้ข้อมูลต่างๆที่ว่ามานะที่ว่าใครบ้างที่อะไรมีความสงสัย อยากจะถามเพิ่มเติม มันจะชัดเจนมากกว่านี้ มีอะไรบ้างไหมที่สงสัย ถามได้เลย ไม่ต้องเกรงใจเรานะ ถือว่าครูบาอาจารย์เดียวกัน พุทธบริษัทเดียวกันกับใครมีความคิดเห็นอย่างไรอะไรบ้างก็ต้อง ศึกษาหารือกัน นี่ว่าธรรมสากัจฉา เพียงว่าฟังไปเรื่อยๆกับฟังเรื่อยๆนั่นแหละเอ๊ะในจุดนี้เราไม่เข้าใจทำไมหลวงพ่อทูลไม่พูดน้อเนี่ยมันก็อีก คือพยายามจะถามในจุดที่เราสงสัย ในแง่ปฏิบัติก็ดีในแง่ธรรมะอื่นๆก็ดี เพื่อจะให้ความกระจ่างกันได้ อันดับแรกก็หายความสงสัยจากคนอื่นก่อนนั่นแหละ บางสิ่งบางอย่างมันพอจะหายสงสัยได้ก็ต้องหายสงสัยไปก่อน บางอย่างก็ต้องฝึกส่วนตัว เอามีไหม อันนี้คือปัญหาใหญ่ ความยึดมั่น ความยึดมั่นถือมั่นเป็นปัญหาใหญ่ คือว่าความยึดมั่นถือมั่นเป็นทุกข์เป็นทุกข์เนี่ย ถ้าเราปล่อยวางได้แล้วเนี่ยมันก็มันสุขทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็นศูนย์รวมอยู่ที่นี่ ความยึดมั่นคำเดียวน่ะเป็นหลักใหญ่เลย ที่เรามาเกิดทุกวันทุกวันก็เพราะเกิดตามความยึดมั่น มันเป็นหลักใหญ่มาก เรามาเกิดทุกวันเกิดเพราะความยึดมั่นยึดมั่นเรื่องอะไร สมมุติว่าเราในอดีต เคยยึดมั่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาก่อน จะเป็นทางโลกเราเนี่ยแหละจะมาลูก คู่หัวตัวเมียลูกหลานเงินทองกองสมบัติต่างๆที่เรามีความยึดมั่นถือมั่นคือความยินดี ถ้ามีความยินดีในของสิ่งใดคนเราจะชอบยึดมั่นของสิ่งนั้น ถ้าไม่ยินดีสิ่งใดก็ไม่ยึดมั่นของสิ่งนั้นฉะนั้นความยึดมั่นแต่ว่าจะอยู่ในความยินดี สิ่งที่เรารัก ถ้าเรามา หาวิธีว่าจะทำยังไงจะหาวิธีว่าจะ ไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นได้ เอาตรงมาเอาผลของความยึดมั่นมาเป็นมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ผลในความยึดมั่นมีอะไรบ้าง นั่นคือว่าต้องเกิดตามสิ่งเหล่านั้นความยึดมั่นของสิ่งใดนั้นเป็นภพ เป็นภพที่จะต้องเกิด เรามาเกิดเดี๋ยวนี้เกิดตามภพตัวภพหมายถึงความยึดมั่นนั่นเอง เดี๋ยวนี้เรามีผลเนี่ยมีผลออกมาคือการเกิดขึ้นมานะเรามี สุขอะไรบ้างมีทุกข์อะไรบ้างขณะนี้ปัจจุบันนี้ เราไม่เห็นทุกข์โทษภัยในการเกิดคือชาติตัวนี้มาพิจารณาให้เห็นทุกข์โทษภัยในการเกิดแก่เจ็บตาย เมื่อชัดเจนแล้วอย่างนี้จึงว่ามันเป็นเพราะเรายึดมั่นมาก่อนในอดีต แต่มาในชาตินี้ถ้าเรามายึดมั่นอีก เราก็จะยึดมั่นต่อไปไปเกิดภพหน้าชาติหน้าต่อไป ถ้าเราฝึกตัวเองในช่วงนี้ขณะนี้ไม่มีการยึดมั่นต่างๆการเกิดในภพหน้าก็ไม่มีอีกเลย นี่ก็ว่าให้เห็นทุกข์โทษภัยในความยึดมั่นตัวนี้ก่อนจึงจะละได้ ถ้าไม่เห็นก็ละไม่ได้เช่นเดียวกัน อันดับแรกก็เห็น โทษ ทุกข์โทษภัยที่เป็นผลเรารับปัจจุบันนี้มันชัดเจนลงไปแล้วก็ย้อนหลังลงไปอีกที ไม่ใช่ละง่ายๆความยึดคือใจเรามันหลงนั่นเองอ่ะมันจึงยึด ใจมันหลงอยู่เรียกว่าใจมีความเข้าใจผิดกับสิ่งเหล่านี้อยู่มันจึงหลงอยู่กับยึดมั่นกันอยู่ต่อไป มันเป็นลูกโซ่เชื่อมโยงกันไปตลอดเวลา ความยึดมั่นเป็นอย่างนี้ เราจะมีความทุกข์อยู่ทุกวันเพราะความยึดมั่น ในคำพูดที่ว่า ความทุกข์เกิดจากอะไร นี่คือคำถามง่ายๆความทุกข์เกิดจากอะไร ความทุกข์เกิดกับสิ่งที่มันมี เนี่ยสิ่งที่มันมีนั่นแหละมันจะเป็นทุกข์ให้ได้ ถ้าคนไม่มีทุกข์ก็ไม่มี เข้ามาสิ่งที่มันมีมีอะไรบ้าง เริ่มจากอัตตาไป อัตตาตัวตนกับว่ามีกับเป็นทุกข์อีกแหละ เรียกว่าตนเรา ต่อมากับของของเราเพิ่มเติมมาอีก ทุกข์เพิ่มเติมมาอีกนะ เอามาทุกข์เพราะสิ่งที่มันมี ยึดมั่นในสิ่งที่มันมี ถ้ามันไม่มีจะยึดอะไร มันยึดไม่ได้ เหมือนกับว่าต้นไม้ต่างๆที่เราอาศัยร่มมันมาก็จริงแหละ แต่ถ้าต้นไม้นั้นมันแห้งมันตายไปแล้วเอาไปไฟเผาทิ้งหมดแล้วร่มไม่มีจะอาศัยได้ยังไง ยึดไปได้เช่นเดียวกัน เนี่ยความยึดมั่นต่างๆที่เรามาต้องรู้จักโทษทุกข์มันเป็นผลตัวนี้ย้อนหลังลงไป ให้พิจารณาแบบเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เข้าใจได้ยัง เอามีอะไรเพิ่มเติม หมดได้ยังที่คณะมาหมดได้ยัง พร้อมแล้วนะออกมาขี่รถตู้ใช่ไหมล่ะ เอายังไงต่อไปเนี่ย นะ